สวัสดีครับ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สองนะครับ กลับมาพบกับครูแบงค์ในรายวิชาคอมพิวเตอร์นะครับ หัวข้อวันนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องของเชฟน้อยเข้าครัว บางคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะเชฟน้อยแล้วมันเกี่ยวอะไรกับวิชาคอมพิวเตอร์กันนะ นะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของการแก้ปัญหาอย่างเป็นขั้นตอนนะครับยังอยู่ในตัวชี้วัดนะครับว สี่จุดสอง ป สองทับหนึ่ง นะครับแสดงลำดับขั้นตอนการทำงานหรือการแก้ปัญหาอย่างง่ายโดยใช้ภาพสัญลักษณ์หรือข้อความนะครับ ในเรื่องของการแก้ปัญหาเบื้องต้นนะครับเรื่องนี้มีความสำคัญยังไงนะครับในชีวิตประจำวันของพวกเราทุกคนนะครับย่อมพบเจอกับปัญหาที่จะต้องแก้ไขหลายอย่างนะครับ อ่าปัญหาที่เกิดขึ้นต่างๆเนี่ยเราจะต้องทำการแก้ไขปัญหานั้นโดยเร็วที่สุดนะครับเพื่อไม่ให้ปัญหานั้นลุกลามเป็นปัญหาที่ใหญ่ขึ้น แต่เราจะรู้ได้ยังไงครับว่า ปัญหาเหล่านั้นเนี่ยเราจะแก้ไขมันได้ยังไงนะ ซึ่งเราก็ต้องเรียนรู้นะครับวิธีการค้นหาหรือว่าขั้นตอนในการแก้ไขปัญหานั้นนั่นเองนะครับ ซึ่งจะช่วยให้เราเนี่ยแก้ปัญหาได้อย่างถูกต้องแล้วก็รวดเร็วที่สุดนะครับ วิธีการแก้ปัญหานะ วันนี้ครูก็จะมาสอนนะครับในเรื่องของ ขั้นตอนของการแก้ปัญหาเบื้องต้นครับ ครูอยากจะให้พวกเราเนี่ย เรียนรู้เรื่องนี้แล้วก็เอาสิ่งที่ครูสอนในวันนี้เนี่ยไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้นะครับอ่ะเรามาดูขั้นตอนการแก้ปัญหากันครับ เราต้องเริ่มจากอะไรเริ่มจากขั้นตอนแรกนะครับก็คือพิจารณาแล้วก็ทำความเข้าใจปัญหาเสียก่อนนะครับเราจะต้องดูว่าปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยคืออะไรนะครับแล้วก็เกิดจากอะไร หรือว่าอาจจะมีสาเหตุจากอะไรนั่นเองนะครับ ขั้นตอนต่อไปครับเราจะต้องวางแผนในการแก้ไขปัญหาครับเราอาจจะต้องคิดวิธีการแก้ปัญหาหลากหลายวิธีนะครับรวมคำนึงนะครับหรือว่าคิดไปถึงผลลัพธ์ข้างหน้าว่าหลังจากเราแก้ปัญหานี้แล้วเนี่ยผลลัพธ์ที่เราต้องการอยากจะได้หรือว่า ปลายทางจากการแก้ปัญหาเนี่ยที่เราอยากได้นั้นนะคืออะไรนะครับ ต่อไปครับ ให้เราลงมือแก้ปัญหาครับ เมื่อเราลองคิดถึงวิธีการแก้ปัญหาแล้วเนี่ยเราก็ลองเอาวิธีการแก้ปัญหาที่เราคิดเนี่ยนะครับ ลองเอามาลงมือทำการแก้ปัญหาครับ โดยเป็นการแก้ปัญหาตามแนวทางที่กำหนดนะครับ เพื่อให้ได้ผลลัพธ์หรือเป้าหมายที่เราวางไว้ในขั้นตอนที่สองนั่นเอง สุดท้ายครับ ก็ให้เราตรวจสอบผลของการแก้ปัญหานะครับ ว่าเราได้ผลลัพธ์หรือเป้าหมายตามที่เราตั้งใจไว้หรือเปล่านะครับ ที่ครูบอกไว้ในขั้นตอนที่สองว่าให้เราลองคิดวิธีการแก้ปัญหาที่หลากหลายนะครับ เพราะว่าบางทีวิธีการที่เราคิดเนี่ยมันอาจจะใช้ไม่ได้ผลหรือพอลงมือแก้ปัญหาจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่สามารถที่จะแก้ไขปัญหาได้ตามที่เราต้องการนะครับ อ่ะ บางคนพอครูอธิบายมาถึงตรงนี้ก็จะรู้สึกแบบว่าอ๋อเป็นเรื่องเข้าใจยากจังเลยครับ อ่าอันนี้ไม่ใช่เรื่องยากเลยนะครับเพราะว่าอย่างที่ครูบอกไปตอนต้นแล้วครับว่าปัญหาเนี่ยมันมีอยู่รอบตัวเราครับไม่ว่าเราจะทำอะไรนะครับเราก็จะต้องวางแผนนะแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นนั่นเองนะครับอ่าเรามาดูตัวอย่างกันนะครับตัวอย่างแรกนะครับครูจะยกตัวอย่างจาก ปัญหาที่ใกล้ตัวที่สุดนะครับอ่ะครูอยากจะให้พวกเรานะครับลองช่วยกันเรียงลำดับขั้นตอนการสวมถุงเท้าและรองเท้าครับอ่ะ โดยครูมีวิธีการขั้นตอนทั้งหมด สี่ ขั้นตอน นะครับอ้าวเราลองดูภาพครับ ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ ครูกำหนดให้มีขั้นตอนสวมถุงเท้า สวมรองเท้า ผูกเชือกรองเท้าแล้วก็เตรียมถุงเท้าและรองเท้าอ่ะทีนี้ครูอยากจะให้พวกเราลองช่วยกันเรียงลำดับขั้นตอนให้ถูกต้องนะครับเพื่อที่จะให้ สวมรองเท้าได้สำเร็จ อ่า เดี๋ยว ใครที่อยากลองคิดดูนะครับอยากลองคิดดูก่อนที่ครูจะเฉลยนักเรียนสามารถกด pause วิดีโอไว้ได้ก่อนนะครับแล้วก็ลองคิดดูแล้วเดี๋ยวเราลองตอบคำถามไปพร้อมๆกันเลยนะครับอ่าหลายคนอาจจะตอบคำถามได้แล้วว่าทำไมครับขั้นตอนแรกเลยคือ เราต้องเตรียมอุปกรณ์มาให้พร้อมเสียก่อนนะครับเพราะว่าทำไมครับถ้าเราปฏิบัติขั้นตอนใดขั้นตอนหนึ่งอย่างเช่นเราไปสวมถุงเท้าหรือสวมรองเท้าก่อนนะครับเราก็ทำไมครับเราก็จะต้องตามหาของอีกอย่างหนึ่งถ้าเราไม่เตรียมถุงเท้าและรองเท้าไว้ให้เรียบร้อยเตรียมในที่นี้นี่คือต้องเตรียมมาครบทั้งคู่นะครับไม่ใช่เตรียมมาแค่ข้างใดข้างหนึ่งนะ นะครับอ้าวขั้นตอนถัดไปครับ ขั้นตอนถัดไปก็คือต้องสวมถุงเท้าก่อนนั่นเองนะครับจะสวมรองเท้าเลยได้ไหมครับ ไม่ได้นะเราต้องสวมถุงเท้าให้เรียบร้อยก่อนนะครับเพราะว่า อ่าเราก็ต้องสวมเอาใส่ถุงเท้าไว้ในข้างในรองเท้านะครับเราไม่สวมรองเท้าแล้วอ่าเอาถุงเท้าครอบไว้ข้างนอกไม่ไม่ได้นะครับนะเราต้องสวมรองเท้าไว้ข้างนอกเพราะฉะนั้นครับขั้นตอนถัดไปแน่นอนครับ ต้องสวมรองเท้าครับ พอสวมรองเท้าแล้วค่อย ผูกเชือกรองเท้า เห็นไหมครับถ้าเราเรียงลำดับขั้นตอนการกระทำนะครับไว้ก่อนแล้วค่อยลงมือปฏิบัตินะเราก็ก็จะช่วยให้เราเนี่ยปฏิบัติได้อย่างถูกต้องนะครับแล้วก็ไม่เกิดปัญหาในภายหลังนั่นเอง อ่า ต่อไปครับเรื่องต่อไป ครูอยากให้พวกเราช่วยกันเรียงลำดับขั้นตอน การซักผ้าครับ อ่าใครเคยช่วยคุณพ่อคุณแม่ซักผ้าบ้าง อ่าบางคนอาจจะบอกว่า บ้านผมมีเครื่องซักผ้าครับแค่เอาผ้าใส่เครื่องนะแล้วก็เปิดเครื่องก็ได้แล้วนะครับอ่าได้เหมือนกันแต่วันนี้ครูอยากจะให้ช่วย พวกเราช่วยกันเรียงลำดับขั้นตอนการซักผ้าด้วยมือครับ อ่าบางคนอาจจะยังไม่เคยทำนะครับบางคนอาจจะไม่ทราบขั้นตอนวิธีการทำบางคนเคยช่วยคุณพ่อคุณแม่หรืออาจจะเคยสังเกตเห็นคุณแม่ ซักผ้าด้วยมือนะครับก็อาจจะพอรู้ขั้นตอนแล้วนะครับอ้าวเราลองดูครับมีทั้งหมดหกขั้นตอนที่เห็นนะครับ นะใครที่อยากลองคิดดูก่อนก่อนที่เราจะมาเฉลยกันนะนักเรียนสามารถพอสวิดีโอไว้ได้ก่อนนะครับ อ่าเราลองดูนะครับ อ่ะ ขั้นตอนแรกเลยครับ ขั้นตอนแรกคือ เราต้องเติมน้ำใส่กะละมังก่อนครับนะการซักผ้านะครับเราก็ต้องเอาน้ำมาเติมใส่กะละมังไว้ให้เรียบร้อยนะครับต่อไปครับ ขั้นตอนถัดไปเราก็ต้องใส่ผงซักฟอกนะครับอ่าเราจะไม่ใส่ผ้าลงไปก่อนแล้วค่อยใส่ผงซักฟอกนะครับเพราะว่าพอเราใส่ผงซักฟอกลงไป ในน้ำแล้วเนี่ยเราก็ต้องทำการละลายผงซักฟอกลงในน้ำให้เรียบร้อยก่อนนะครับแล้วค่อยทำไมครับ แล้วค่อยใส่ผ้าลงในกะละมังครับ อ่าพอเรามีน้ำกับผงซักฟอกในกะละมังแล้วเนี่ยเราก็เอาผ้าที่เราจะทำการซักครับลงไปในกะละมังอ่าเหลืออีกสามขั้นตอนครับต่อไปครับขั้นตอนถัดไปก็คืออ่าไหนลองช่วยกันตอบหน่อยครับขั้นตอนถัดไปคือไหน ขยี้ผ้าครับอ่าพอเราใส่ผ้าลงไปแล้วเนี่ยก็จะเป็นขั้นตอนของการซักแล้วครับเราก็ต้องขยี้ผ้านะครับเพื่อเอาสิ่งสกปรกออกจากผ้านั่นเองนะเราก็ต้องทำการขยี้จนผ้านั้นสะอาดนะครับต่อไปครับเราก็ต้องทำไมครับ บิดผ้าให้แห้งครับอ่าพอเราขยี้ผ้าเสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็ต้องทำการบิดให้แห้งนะครับบิดให้พอหมาดๆนะ เพื่อทำไมครับเพื่อที่ว่าเราจะเอาไปสุดท้ายคือเอาไปตากนั่นเองนะครับ ซึ่งอ่าอ่าการตากผ้าเนี่ยก็จะเป็นขั้นตอนสุดท้ายนะครับหลังจากการบิดผ้านะ อ้าวนักเรียนลองดูขั้นตอนเหล่านี้ครับ ขั้นตอนเหล่านี้เนี่ยโดยส่วนใหญ่ขั้นตอนการปฏิบัติงานหรือขั้นตอนการทำงานต่างๆเนี่ย หลักอ่าส่วนใหญ่นะครับมักจะสลับขั้นตอนไม่ได้อย่างเช่นที่ครูบอกไปแล้วนะครับขั้นตอนที่สองและสามเนี่ย นะเราจะไม่ใส่ผ้าลงไปในกระมังก่อนนะครับเพราะว่าเราจะต้องทำการละลายผงซักฟอกก่อนนั่นเอง แล้วขั้นตอนตากผ้าเราจะมาเป็นขั้นตอนแรกได้ไหมครับก็ไม่ได้นะครับเพราะว่าผ้ายังไม่ได้ซักเลยจะเอาไปตากได้ยังไงนะครับนั่นก็คือการเรียงลำดับขั้นตอนบางขั้นตอนส่วนใหญ่จะสลับขั้นตอนไม่ได้แต่ก็จะมีบางครั้งเหมือนกันครับการปฏิบัติงานบางอย่างเราสามารถสลับขั้นตอนได้ตามความเหมาะสมอย่างเช่น ครูสลับสองข้อนี้ครับ อ่าครูจะใส่ผงซักฟอกลงไปในกระมังก่อนก็ได้แล้วค่อยเติมน้ำลงไป นะครับเห็นไหมครับ การทำงานก็ยังคงทำงานได้ตามปกติไหมครับ ได้ตามปกตินั่นเองนะครับ อ่าอันนี้ก็คือจะเป็นการลำดับขั้นตอนในการทำงานนะครับซึ่งมันตรงกับการแก้ปัญหายังไงนะครับการแก้ปัญหาต่างๆเนี่ยพอเรารู้ถึงปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับเราก็ต้องค้นหาวิธีครับค้นหาวิธีการแก้ปัญหาแล้วเราก็ต้องเรียงลำดับการแก้ปัญหาให้ถูกต้องนะครับนะเพื่อให้การแก้ปัญหานั้นนะบรรลุผลลัพธ์ได้ตรงตามที่เราคิดนั่นเอง อ่า นะครับผ่านมาสองเรื่องแล้วบางคนก็เริ่มสงสัยแล้วอ้าวแล้วมันเกี่ยวอะไรกับเชฟน้อยเข้าครัว นะครับอ่าเรื่องของเชฟน้อยเข้าครัวนะครับมันมาจาก แบบฝึกหัดครับ เล่มนี้ครับอ้าวทุกคนครับไปหยิบหนังสือแบบฝึกหัดเล่มนี้มาเลยนะครับส่วนใครที่เตรียมไว้แล้วก็ดีมากนะครับอ่าเดี๋ยวเราจะมาทำกิจกรรมในแบบฝึกหัดเทคโนโลยีนะครับเล่มนี้นะเปิดไปที่หน้า สอง และ สาม ครับ จะมีใบกิจกรรมที่ หนึ่งจุดหนึ่ง นะครับ เชฟน้อยเข้าครัวนะครับอ่ากิจกรรมวันนี้จะมีทั้งหมด สอง หน้านะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะทำไปพร้อมๆกันเลยนะครับอ่าเริ่มจากใบแรกนะครับ เขาบอกว่าอะไรครับ ทุกครั้งนะครับ เวลาเราทำกิจกรรม หรือว่าเราทำข้อสอบ เราทำอะไรก็ตามแต่นะครับ ถ้าเขามีคำชี้แจง เราต้องอ่านคำชี้แจงให้เรียบร้อยก่อนนะครับคำชี้แจงครับ เขาบอกว่าให้นักเรียนเติมหมายเลขลงในวงกลมตามลำดับขั้นตอนการทำอาหารนั่นเองนะครับอ่าอันแรกเลยนะครับ ข้อแรกเลยเขาต้องการให้นักเรียนทำอะไรครับ ทำแซนด์วิชนะครับทำแซนด์วิชอ่าเราลองดูเลยครับ เขามีขั้นตอนมาทั้งหมด ห้า ขั้นตอน เรามาช่วยกันเรียงลำดับให้ถูกต้องนะครับ เพื่อให้แซนด์วิชของเราออกมาแบบสมบูรณ์นะครับอ่าเราลองดูกันนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เขาบอกว่าอะไรครับนำขนมปังอีกแผ่นมาวางประกบ เอ๊ะขั้นตอนนี้จะเป็นขั้นตอนที่หนึ่งหรือเปล่า ไม่น่าจะใช่นะครับอ่ะเราลองดูต่อไปก่อนนะครับ วางผักบนขนมปัง อันที่สามตรงกลางนะครับ เขาบอกว่าผสมทูน่าหอมใหญ่สับ แล้วก็มายองเนสเข้าด้วยกันนะครับ แล้วก็ข้างล่างนะครับ ตัดขนมปังออกครึ่งหนึ่งนะครับ แล้วก็ล่างขวานะครับ ทาไส้ทูน่าที่ผสมแล้วบนขนมปังนะเวลาเราจะทำอะไรนะครับ เราก็ต้องทำไมครับ เตรียมวัตถุดิบให้เรียบร้อยก่อน นั่นก็คือ เพราะฉะนั้นนะครับ ขั้นตอนแรกสุดเลย เราก็ต้องทำไมครับ ผสมทูน่าหอมใหญ่สับ แล้วก็มายองเนสเข้าด้วยกันก่อนนะครับ เพื่อเตรียมทำเป็นไส้ขนมปังนั่นเองนะครับ ทีนี้ขั้นตอนที่สองนะครับ เมื่อเราเตรียมวัตถุดิบอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ ถัดไปเราก็ต้องทำไมครับ ทาไส้ทูน่านะครับ ที่ผสมแล้วเนี่ยบนขนมปังนั่นเองนะครับ อ้าวใครที่ยังตอบตามได้ถูกอยู่นะครับ เก่งมากเลยนะครับ อ้าวเรามาดูกันต่อนะครับ ขั้นตอนถัดไปทำไมครับ เอาขนมปังมาวางประกบเลยได้ไหม ไม่ได้นะครับ เพราะว่าทำไมเราต้องวางผักลงไปก่อนนะครับ แซนด์วิชนะครับ ไส้ทุกอย่าง ผักนะ ไส้ทูน่าอะไรก็ต้องอยู่ตรงกลางนะครับ เพราะฉะนั้นขั้นตอนถัดไปทำไมครับ ก็นำขนมปังอีกแผ่นมาวางประกบ แล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายครับ ตัดขนมปังออกครึ่งหนึ่งนะครับ เพื่อให้แซนด์วิชสวยงามน่ารับประทานนั่นเองนะครับ อันนี้ก็เป็นขั้นตอนการทำแซนด์วิชนะครับอ้าวใครที่ยังโจทย์ไม่ทันนะครับ ยังเขียนตามไม่ทันนะพอสวิดีโอนะครับ แล้วเขียนตัวเลขลงไปเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปต่อที่หน้าสองกันนะครับหน้าถัดไปหน้าสามนะ ข้อที่สองครับเป็นเรื่องของการทำลูกชุบครับใครเคยทานลูกชุบบ้างลูกชุบนะครับก็จะมีหน้าตาเหมือนผลไม้นะครับชิ้นเล็กๆนะอาจจะเป็นผักหรือผลไม้ต่างๆหรืออาจจะเป็นตุ๊กตาอะไรสวยงามนะครับโดยลูกชุบเนี่ยอาจจะครูเล่าให้ฟังก่อนเผื่อบางคนอาจจะไม่ทราบว่าทำมาจากอะไรลูกชุบนะครับจะทำมาจากถั่วเขียวนะครับนะทำมาจากถั่วเขียว บดนะครับแล้วก็เอาไปชุบวุ้นแล้วก็ระบายสีอ่าครู เฉลยแล้วสินะนะครับอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำลูกชุบกันนะครับ ตอนนี้ขั้นตอนที่เขามีให้เราทั้งหมดมีทั้งหมดหกขั้นตอนนะครับเริ่มจากการนำถั่วเขียวไปปั่น ปั้นเป็นรูปผลไม้ชุบวุ้นระบายสีนึ่งถั่ว แล้วก็สุดท้ายข้างล่างสุดนะครับปรุงรสแล้วก็นำไปตั้งไฟอ่า เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ขั้นตอนแรกเลยในการทำลูกชุบนั่นก็คือ เราต้องนึ่งถั่ว ถั่วเขียวนะครับถั่วเขียวเนี่ยอาจจะเห็นว่ามันเป็นสีเหลืองอะครับคุณครู อ่า ถั่วเขียวนะครับเราต้องทำการลอกเปลือกออกก่อนนะครับเนื้อข้างในถั่วเขียวเนี่ยจะเป็นสีเหลืองนะครับแล้วก็ต้องเอาเนื้อในของถั่วเนี่ยมานึ่งให้สุกนะครับพอนึ่งให้สุกแล้วต้องไปทำอะไรครับ แล้วก็นำถั่วไป ปั่นครับไปปั่นเพื่อให้มันละเอียดนะครับแล้วก็จับตัวเป็นก้อนนั่นเองนะครับ เสร็จแล้วครับก็นำมาปรุงรสครับนำถั่วเนี่ยมาปรุงรสแล้วก็นำไปตั้งไฟนั่นเองอ้าวเขียนลงไปพร้อมๆกันเลยนะครับขั้นตอนที่สามแล้วสามคือปรุงรสแล้วก็นำไปตั้งไฟ นะครับ อ่าแล้วก็ สุดท้ายอ่าขั้นตอนขอขอโทษทีครับขั้นตอนที่สี่นะครับขั้นตอนที่สี่ก็ต้อง ปั้นครับ พอนำไปตั้งไฟสุกเรียบร้อยแล้วนะครับก็นำมาปั้นนะปั้นเป็นรูปผลไม้หรือรูปอะไรต่างๆที่นักเรียนชอบนะครับ แล้วก็ขั้นตอนที่ห้าครับจึงนำไปชุบวุ้นครับไปนำไปชุบวุ้นให้สวยงามเพื่อให้ผิวมันสวยงามนะครับแล้วก็ทำให้ถั่วเนี่ย ไม่หลุดออกจากกันนะครับ แล้วก็สุดท้ายครับค่อยนำไประบายสีให้สวยงามอีกครั้งหนึ่งเพราะตอนนี้ชุบวุ้นออกมาก็จะยังไม่มีสีสันสวยงามนะครับลูกชุบที่นักเรียนเห็นว่าสวยงามนั้นน่ะนะเพราะว่าเขาต้องไประบายสีนะครับระบายสีผสมอาหารนะครับนักเรียนไม่ใช่ระบายสีโปสเตอร์นะ นักใช้สีผสมอาหารนะครับเพื่อให้ทานได้นะอ่าวิธีการทำลูกชุบเนี่ยนะครับขั้นตอนเขาเปลี่ยนแปลงได้ไหมครับ อ่ามันสับไม่ได้นะครับซึ่งไม่เหมือนกับวิธีการทำแซนด์วิชนะครับ อ่าเดี๋ยวครูขอย้อนนิดนึงนะครับ วิธีการทำแซนด์วิชบางคนอาจจะบอกว่า วางผักก่อนได้ไหมคะแล้วค่อยทาไส้ทูน่าซึ่ง เป็นยังไงครับสลับกันได้ไหมสลับกันได้นะครับแต่ไม่เป็นไรวิธีไหนก็ถูกเหมือนกันนะครับแต่ว่าวิธีการทำลูกชุบครับอย่างที่บอกครับเป็นวิธีที่เราไม่สามารถสลับได้เลยนะครับเพราะว่าแต่ละขั้นตอนเนี่ยมันเป็นขั้นตอนที่ต้องทำต่อเนื่องกันนะครับเราไม่สามารถนำถั่วไปปั่นก่อนแล้วค่อยมานึ่งอะไรแบบนี้ไม่ได้นะครับเราต้องนึ่งถั่วให้สุกก่อนนะครับแล้วค่อยไปปั่นเนาะ เอาละครับ ก็ อย่าลืมนะครับ เขียนชื่อนามสกุลชั้นลงในหน้ากิจกรรมนะครับก่อนถ่ายรูปส่งทุกแผ่นนะครับทั้งสองแผ่นเลยแล้วก็ถ่ายรูปส่งลงในไลน์กลุ่มหรือว่าใน Google Classroom ตามที่ห้องเรียนได้ตกลงกันเอาไว้นะครับแล้วก็วันนี้ครูขอฝากเนื้อหาไว้เพียงเท่านี้นะครับในเรื่องของการแก้ไขปัญหาอย่างเป็นขั้นตอนนะครับครูอยากให้พวกเราเนี่ยลองเอาวิธีการแก้ไขปัญหาที่ครูพูดให้ฟังเนี่ยลองไปประยุกต์ใช้เราไปลองทดลองใช้ในชีวิตประจำวันดูลองตั้งคำถามดูนะครับกับปัญหาที่เกิดขึ้นว่าเอ๊ะเราจะแก้ไขปัญหาเหล่านั้นได้อย่างไรบ้างนะครับสำหรับวันนี้ครูก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในคราวหน้านะครับสวัสดีครับ